ครับสวัสดีครับผม ANC ปลาคาร์ฟนะครับผม วันนี้ก็กราบสวัสดี พี พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม มาในวันนี้ก็มีปลานอกนะครับจำนวนทั้งหมดเจ็ดตัวด้วยกันนะครับผมเป็นปลาที่เลิกเลี้ยงนะครับผมก็มาปล่อยกันเช่นเคยนะครับผมกับราคาเบาๆนะครับผม ขนาดไซส์ 55-65 ซมนะครับผม ปลาชุดนี้เป็นปลาที่ พี่เขาเลี้ยงคนนึงนะครับผมจากจังหวัดแพร่นะครับพอดีต้องการเคลียร์บ่อนะครับผม กับชุดนี้เลยนะครับผมพี่แกก็งดอาหาร เยอะพอสมควรนะครับผมปลาค่อนข้างที่จะผอมนิดนึงนะครับผม แล้วก็ชุดนี้บอกเลยว่าราคาสุดคุ้มครับผมเช่นเคยนะครับผม ก็ พี พี เอฟ ซี ท่านไหนที่สนใจปลาสวยๆนะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามเช่นเคยได้นะครับผมกับ ANC ปลาคาร์ฟ หมายเลขติดต่อเข้ามานะครับผม ศูนย์ หก ห้า ห้า สี่ แปด สี่ แปด สาม สาม เบอร์โทรพร้อม ไอ ดี ไลน์ นะครับก็สามารถแอดเข้ามาคุยสอบถามเพิ่มเติมกันได้ตลอดนะครับผม ก็หลังจากที่หายกันไปนาน ANC ก็ขออภัยด้วยนะครับผม ที่ไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลย วันนี้ก็ถือโอกาสดีครับเอาปลาสวยๆมาให้ชมนะครับผม ยังไงก็ฝากไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมใครท่านใดที่สนใจปลาคาร์ฟหรือมาคาร์ฟนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามหรือพูดคุยกันได้ตลอดเวลานะครับผมเอง ANC ปลาคาร์ฟก็พร้อมบริการนะครับผมหรือคุยกันเป็นมิตรสหายก็ได้นะครับผมยังไงวันนี้ผมเองก็กราบสวัสดีครับ